เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ zoxean เกมเมอร์นะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เฮ้ย ไม่ใช่อะไรกันอย่างนั้นนะ เราจะมาสอน แคกกับลง Far Cry 3 นะครับ แต่ว่า เราจะไม่มาทำให้ดูนะ เราแค่มาอธิบาย ที่ไปตามขั้นตอนค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใครไม่ทันก็ กลับไปดูข้างหลังได้นะครับ ใน YouTube มันนะ ก็ fail ไป2รอบแล้วก็คือ ไอ้โปรแกรมที่ผมอัดเนี่ย คือโปรแกรมผมไอ้คอมของผมเนี่ยมันไม่รับไอ้ Camtasia Studio 7 นะฮะ คือมันลง .NET ไม่ได้ฮะอันนี้ไม่ต้องมาพูดกันแม่งหรอกไอ้เหี้ยแต่ไอ้โปรแกรมเหี้ยเนี่ย คือโปรแกรม Bandicam เนี่ย มันอัดได้ เพราะว่านี่มันไม่เต็มไง หา keygen ไม่เจอก็คือ มันอัดได้ไม่เกิน 10 นาทีต่อคลิปนะฮะ คือเราจะเอาให้เนี่ย ตอนเนี้ย 8 นาทีกว่าก็ได้ พอ 8 นาทีปุ๊บนะ ผมจะ pause คลิป คือผมจะตัดคลิปไป อีกช่วงหนึ่ง เป็นช่วงอีกขั้นตอนหนึ่งอ่ะ ก็คือน่าจะเข้าใจกันนะ ว่า มันไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็พยายามแล้วมันไม่ได้จริงๆ ก็มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแม่งนาทีกว่าแล้วเฮีย ก่อนอื่นที่ท่านจะต้อง ทำก่อนอื่นเลยนะฮะ คือท่านต้องมีโปรแกรม BitTorrent นะฮะ BitTorrent ก็พิมพ์อยากได้ BitTorrent ก็พิมพ์ไปว่า bit เนี่ย torrent.com free download ท่านก็เข้าไปเลย เข้าตรงไหนก็ได้ อะไรยังไงก็ได้ โหลดมาให้โหลดมา ไม่น่าหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะ นี่คือ BitTorrent เวอร์ชัน 7.7.3 นะครับ เอาตามนี้ก็ได้นะ ก็พิมพ์ไปเลย 7.7.3 แต่นี้แม่งมี 7.7 7.8 แล้ว บิว 7.8 บิว ไม่เป็นไรนะ ท่านก็มาติดตั้งปกตินะ คือคลิปเนี้ยคือผมรู้ว่าคนที่จะเล่นเกมเนี่ย คือต้อง setup เป็นถูกไหม ใช่ไหม นั่นแหละ เราก็พอได้ไอ้นี่มาแล้วนะ ติดตั้งไอ้เฮียนั้นเสร็จแล้วนะ เราก็ไปเลย เราอยากได้ Far Cry ใช่ไหม คือก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมีเว็บหนึ่ง มันชื่อว่าเว็บ Thailand BitTorrent ก็คือ Bitdet เว็บ Bitdet นะฮะ เว็บ Bitdet เนี่ยก็เข้าไปต้องมี ID ก่อนนะ คือท่านก็สมัคร ID ตามปกติ แล้วการสมัคร ID ของ Bitdet เนี่ยนะ ท่านก็สมัครไปเลย มันเป็นการสมัครปกติอยู่แล้วอะท่านก็คือเครื่องผมเนี่ยมันมีเกม Far Cry อยู่แล้วนะ เราจะไม่มาลบ เราทำให้ดูใหม่นะ คือเราจะอธิบายไปเลย มันอยากทำไง ก็ไปที่ Bitdet อ่ะมาสมัครกันต่อนะ <laughs> ก็คือแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่ท่านไม่สามารถสุ่มได้ก็คือ invite code นะครับ invite code ก็พิมพ์ไปเลยแต่ว่ามันมีแจกเว้ย in เนี่ย invite code อะไรวะเนี่ย invite code bitdet อะ ก็พิมพ์ไปเลย bitdet ใช่อย่างงี้ป่ะวะ เนี่ยแจก invite code เนี่ยมันก็มีให้ นะท่านก็กดไปได้คือจะสมัครให้ดูแต่มันไม่ได้แล้วดิเพราะว่ามันได้แค่ address หนึ่งก็1 ID นะเฮ้ยเชี่ยแม่งอีก5 นาทีเองว่ะ ก็เนี่ยเราจะละไว้ในฐานที่เข้าใจก็พอนะครับแต่เครื่องผมมันมีเกมอยู่แล้วไงคือจะไม่ทำให้ดูแม่งละมาอธิบายเฉยๆคือทุกท่านต้องเข้าใจอ่ะต้อง จำแล้วนำไปใช้หรือไม่ก็ดูไปทำไปได้เลย มันง่ายมากสำหรับการทำเนี่ย อ่ะแล้วพอท่านมี ID มาแล้ว ID Bitdet แล้วนะท่านก็ไปที่ Torrent Browse ดูรายการนั่นเองแล้วท่านก็ติ๊กที่อะไรก็เอาออกไปนะแล้วก็ไปติ๊กที่เกมคอมพิวเตอร์กดไปที่เกมคอมพิวเตอร์แล้วก็ search ไปว่า Far Cry เอ้ยเชี่ยไฟ Far Cry 3นะฮะ แล้วก็กด search นะ อู้เหี้ย อ่ะต้องอู้เหี้ยด้วยเพราะว่ามัน search แล้วตกใจ นี่ในการเล่นไอ้ Torrent เนี่ยนะไอ้ BitTorrent เนี่ยนะคือท่านต้องดูด้วยอะว่าปล่อยถ้าปล่อยเยอะเนี่ยใช้เวลาน้อยสัสอะเนี่ยปล่อยแม่ง216อะผมก็โหลดอันนี้เลยเหี้ยมันเป็น iOS ง่ายด้วย ไปเปิดลิงก์แท็บใหม่ ฮะ คือถ้าดูปล่อยน้อยเวลาจะเยอะถ้าปล่อยเยอะเวลาจะน้อยนะฮะดูดน้อยดูดน้อยเวลาน้อยดูดเยอะเวลาเยอะก็ดูเนี่ยถ้าปล่อยเยอะดูดน้อยสบายกูครับแล้วท่านก็ไปปล่อยให้เขาด้วยนะก็คือโหลดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันโหลดต่อไป ถ้าว่างๆอ่ะก็ปล่อยให้มันโหลดต่อไปคือการปล่อยให้คนอื่นด้วยมันจะได้เยอะๆช่วยๆกันนะ นี่ก็ได้ตัวนี้มานะครับคือขอขอบคุณพี่คนนี้ด้วยนะ ขอขอบคุณ ID เนี้ยด้วยนะจาก BitTorrent เนี่ยก็คือ ไคเบิล คา ขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดอ่ะ นั่นแหละท่านก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยดูสเปคดูเฮียอะไรก็ได้ถ้าท่านพร้อมท่านก็ดาวน์โหลด WinZip ครับ เฮ้ย ทำไมเป็นงี้อ่ะ กูดาวน์โหลดมาแล้วเฮีย ไม่เป็นไร ลบไป ลบไปนะฮะ คือพอโหลดแล้วเนี่ย คือเอางี้ดีกว่าสอนนี่ดีกว่า ไปนี่เลย ตั้งค่าปั๊บบางหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะไปที่ แสดงค่าสูงนี่ถ้าโหลดจากโคมนะครับก็ไปที่นี่เปลี่ยนตำแหน่งได้ฮะเปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยนว่าเปลี่ยนให้ไปอยู่ไดนี้นะไดดีอย่างเดียวปั๊บแล้วก็สอบถามกูก่อนด้วยเฮียไม่ใช่มากดส้นตีนอย่างงี้ แล้วก็รีหน้าไปก็จบ รีหน้าจังปากเก่งเฮ้ยเฮียเป็นเฮียอะไรไปวะ ปล่อยแม่ง <laughs> แม่งมีปัญหากันช่วงนี้เฮีย5 นาทีฝ่าแล้วเฮียเฮ้ย อ่ะพอมึงโหลดกันแล้วนะครับ เอ้ยลืมบอกไอ้เฮีย ไปเปลี่ยนอะไปเปลี่ยนตรงไหนก็ได้ไอ้เฮียเปลี่ยนที่โหลดให้ไปไว้ที่ไหนก็ได้ไอ้สัตว์แต่ว่ามึงสร้างโฟลเดอร์บิตมา แล้วตอนที่มึงบอกว่า ใครมาว่าหน้าบ้านกูวะ คือ ท่านไปติ๊กเลยใช่ไหมว่า มึงสอบถามกูก่อนที่มึงจะไปบาร์ไว้ไดไหนนะ มึงสร้างบิตไว้ มึงสร้างในไดดีนะว่าโฟลเดอร์ว่าบิตนะครับ มึงก็จะได้ตัวนี้มา บิต เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วเอามือไปทาบปิดทำไมวะไอสัตว์ มึงก็จะได้ตัวเหี้ยนี่มานะ มึงจินตนาการตามผมนะครับ ก็คือ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะมีแค่ตัวเหี้ยในตัวเดียวนะฮะ ถ้าก็แตกไฟล์ออกมา extract here นะฮะ ท่านก็จะได้ตัวนี้มา มีแค่2อย่างนี้นะ ท่านจินตนาการตามด้วยนะไอ้เหี้ย กูขี้เกียจทำใหม่เว้ยไอ้สัตว์ แม่ง6 นาทีฝ่าแล้วไอ้สัตว์ มึงก็เปิด ทีนี้มึงเปิดมาเลย เปิดปั๊บ เปิดบิตขึ้นมานะฮะ หลังจากที่มึงติดตั้งเสร็จแล้วนะ ไปที่ไดดีครับ แล้วมึงก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อว่าฟาคายฮะ กูชอบเว้ย กูชอบทำให้มันยุ่งยากเข้าไว้เว้ยเหี้ย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเว้ย พอมึงเปิดขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหม มึงก็ไปที่บิตนะ มึงก็เปิดนี่ขึ้นมาเลยเหี้ย มึงก็เอาบิต เอาไฟล์บิตเนี่ยใส่เข้าไป ปั๊บเข้าไป แล้วมันก็ ไปวางไว้ใน นี่ ไอ้เชี่ย ฟาคายอ่ะ โฟลเดอร์ฟาคายนะ ฟาคายนะ แล้วมันก็ select ไป แล้วมันก็ ตกลงนะ ไอ้เชี่ย7 นาทีครึ่งแล้วไอ้เหี้ย ตกลงไปเว้ย แล้วมันก็ปล่อยให้มันโหลดไป ไม่ถึงวันเว้ย มึงได้มา พอมึงได้มาใช่ไหม ได้มาแล้วใช่ไหม มึงก็ไปที่นี่เลย เฮ้ย พักไว้แค่นี้ก่อนได้ป่าวะ เดี๋ยว กลับมาใหม่ อยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละ ไปแล้วนะ